ขาดนะ มันมีเลยนะ
ก็ขอกลับสู่ช่องของผมครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาบอกว่าผมนั้นได้ช่องใหม่แล้วครับ คือขออภัยด้วยนะครับ คือ ผมได้ช่องใหม่ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะว่า ช่องผมเป็นยังไง ช่องใหม่ แล้วก็เกิดอะไรสักอย่างขึ้นกับไอดีของผมด้วยนะ ทำให้ผมไม่สามารถเล่นไอดีตัวเองได้ แล้วขั้นเพื่อน ผมที่เป็นคน เอาไอดีผมไปอ่ะ ผมบอกเลย ผมไปโรงเรียนได้เมื่อไหร่มันตายแน่ มันทำให้ผมต้องเข้าไอดีไม่ได้แล้วเคยท่านก๊อกแมน เห็นดูต้องเสียไปอย่างนั้นเหรอ อย่าให้ดูรู้นะ ขั้นใช่เพื่อนผมจริงไปโรงเรียนมันตายแน่ ทำให้ผมต้องเข้าไอดีตัวเองไม่ได้ คิดว่ามึงจะได้ไอดีไป มึงจะเอาจ่ายมา500 บาท พิมพ์ประมาณนี้ครับแล้วค้นหา เดี๋ยวไม่ได้ ทำไมไม่ได้ ก็ชื่อจะเป็น ราชาเกมเมอร์นะ ถ้าผม ในคลิปช่องผมก็น่าจะไม่เล่นไอดีตัวเอง ผมก็จะเล่นไอดีสำรอง ผมอยากบอกเพื่อนผม มันเล่นไอดีผมอยู่มึงออกมาเลย 2-3 วันเนี่ยก็จะไปโรงเรียนแล้วมึงตายนี่ นี่ครับ นี่แหละช่องผม ก็เพิ่งลงคลิปเดียวนั้น แล้วก็มีคนติดตามอยู่1 คน ก็อย่าลืมมาติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ก็เพิ่งลงคลิปนะ บ๊ายบายนะครับ